ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
สิ่งที่วันนี้แพรพูดทั้งหมดทุกคนอัดคลิปแล้วลงเยอะๆเลยนะคะ ให้คุณโจ อวันตินห้าสิบหกเขาให้ได้เห็นให้คุณพิยารัชตาเขาได้เห็น ให้คุณปักเป้า underscore หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งเขาได้เห็นให้คุณ เอส เอส เค หก หนึ่ง เอ็กซ์ เก้า ไอ เอ็น อี เขาได้เห็นให้คุณโซโจ underscore โอวันตินห้าหกเขาได้เห็น อัดคลิปแล้วลงไปเยอะๆเลยนะคะว่าแพรไม่เคย หวังว่าจะมีดราม่าล่ามเกิดขึ้นแพรพูดย้ำแล้วย้ำอีกว่าล่ามเขาแปลถูกต้องถ้าใครที่เข้ามาดูไลฟ์ของแพรเมื่อวานจะรู้ว่าแพรพูดตลอดว่าล่ามแปลถูกต้องอยู่แล้วแพรแค่มาขยายความเพราะว่าวัฒนธรรมคนไทยกับคนเกาหลีมันไม่เหมือนกันสิ่งที่เขาพูดในรายการคนไทยอาจจะเข้าใจอีกแบบหนึ่ง ไปบอกเขานะคะ แพรช่วยทุกอย่างหลังบ้านแต่แพรไม่เคยออกมาขอกำไลแท่งไฟไม่เคยออกมาขอสติกเกอร์ด้วยซ้ำ ช่องแพรคือช่องเดียวที่ที่ได้ของขวัญน้อยที่สุด ทุกคนไปดูเพื่อนกามินทุกคนได้ติดอันดับ ranking ทุกๆวันซังมินติด ranking ทุกวันยาดมติด ranking แม่ยุพาได้ Universe กันเป็นก้อนๆขนาดฮีจุนน่ะยังติด ranking เพื่อนใหม่เพื่อนของคุณกามินคนใหม่ที่เขาเพิ่งมาไลฟ์พลังคนโสดอ่ะคุณอะไรนะคุณซือดีนั่นเขาเพิ่งมาไลฟ์ได้ไม่กี่วันเขาก็ติด ranking แต่ช่องแพรไม่เคยติด ranking เลยแม้แต่รอบเดียวแล้วยังจะมาพูดอีกว่าแพร แพรแปลเพื่อขอของขวัญแพรจะเอาของขวัญจากไหนแพรไม่เคยได้ของขวัญด้วยซ้ำ ช่องแพรเวลามีคนมาดูคนจะเข้ามาดูเวลาแพรเป็นล่ามเท่านั้นเวลาช่องไหนมีปัญหาเรื่องอะไรก็มาขอให้แพรไปเป็นล่ามให้คนที่มาให้ของขวัญแพรคือคนที่เป็นแฟนคลับคนอื่นแล้วเขามาให้ของขวัญแพรเพราะเขาขอบคุณแพร เขามาให้ของขวัญว่าขอบคุณนะคะที่ช่วยคนนี้ขอบคุณนะคะที่ช่วยแปลขอบคุณนะคะที่ช่วยเคลียร์ดราม่าแล้วเขาไม่ใช่แฟนคลับของแพรด้วยซ้ำนี่ถึงเป็นสาเหตุที่แพรไม่เคยติด ranking เลย Universe แพรไม่เคยได้แม้แต่รอบเดียวแพรเคยออกมาพูดไหมว่าแพรน้อยใจแพรช่วยทุกคนแพรช่วยทุกเรื่องแต่แพรไม่เคยได้ของขวัญอะไรเลยแพรเคยออกมาพูดไหมแพรก็ไม่เคยพูดแล้วยังจะมีคอมเมนต์ว่าแพรแปรใส่ไข่แพรแปรเอากำไลแท่งไฟแพรแปรเอาของขวัญแพรแปรเอาใจแฟนคลับแบบนี้คืออะไร แพรดูคอนเสิร์ต เอฟ ที Island อยู่ แพรก็ต้องมานั่งแปลจดหมายที่คุณกามินอยากจะสื่อสารให้แฟนคลับหนึ่งหน้ากระดาษยาวๆมากๆคุณกามินไม่พูดในไลฟ์ด้วยซ้ำว่าไอ้จดหมายภาษาไทยนั้นน่ะคนที่เขียนน่ะคือแพร แล้วแพรได้ของขวัญจากตรงนั้นไหมแพรได้กำไลแท่งไฟจากตรงนั้นไหมแพรเคยได้ สติกเกอร์จากตรงนั้นไหม ไม่เคยได้ด้วยซ้ำ แพรแปลให้หลังบ้านแพรช่วยหลังบ้านอย่างเดียวแพรไม่เคยออกมาเสนอหน้าว่าแพรช่วยแปลจดหมายแฟนคลับแพรแปลเอกสารวีซ่าให้แพรไม่ได้อะไรด้วยซ้ำแพรต้องตื่นเช้าออกไปสถานทูตเพื่อไปช่วยคุณกามินแพรเคยได้อะไรไหม เรื่องนี้แพร น้อยใจมานานหลายเดือนแพรก็ไม่เคยพูด แพรไม่ได้อยากขึ้น ranking แพรไม่ได้อยากได้ทุกคนทุกคนได้ ของขวัญกันเยอะมากๆซังมินซื้อรถให้พ่อแพรเคยได้อะไรไหมแพรไม่ได้เยอะขนาดนั้นด้วยซ้ำแพรมาไลฟ์พูดคุยกับแฟนคลับไลฟ์เวลาแฟนคลับมีเรื่องอะไรก็มาคุยกับแพรแพรแปลให้เพื่อที่จะจบประเด็นดราม่าเวลาแพรเที่ยวแพรก็ไลฟ์พาแฟนคลับเที่ยวแพรเคยขึ้น ranking จากการไลฟ์เที่ยวไหมแพรพาเที่ยวเกาหลีแพรพาเที่ยวไทยแพรพาเที่ยวอยุธยาแพรพาไปดูช้างอาบน้ำแพรขอของขวัญไหมเนี่ย คุณกระเพราพ่นไฟ คุณแพรแปลใส่ไข่ <coughs> คุณโซโจ underscore โอวานตินห้าหกถูกต้องเลยครับแพรแปลเอากำไรแท่งไฟถ้าแปลไม่หวานก็โดนทัวร์ลงเหมือนล่ามแน่นอนแต่ล่ามโดนด่าเพราะแพรสองรอบแล้วไม่แปลเพิ่มก็จบแล้วพอล่ามแปลไว้ดีอยู่แล้วอันนี้ไปบอกเขาเลยนะคะคุณโซโจโอวันตินว่าแพรไม่เคยแปลเอากำไรแท่งไฟทุกวันนี้กำไรแท่งไฟที่แพรมีก็น้อยที่สุดอยู่แล้วค่ะไม่เคยอยากได้เลยที่แพรช่วยหลังบ้านแพรก็ไม่เคยแพรไม่เคยมาขอ แพรไม่เคยขอของขวัญจากทุกคนเลยด้วยซ้ำ คุณโซโจ underscore โอวันตินห้าหกนะคะ คุณพิยารัชตาตามมารยาทคุณแพรไม่น่ามาแปลอีกมันทำให้มีผลกระทบต่อน้องล่ามคนนี้ ไปบอกคุณพัชรตาเลยนะคะ พิยารัชตาไปบอกเขาเลยนะคะว่าคุณได้เข้ามาดูไลฟ์ของแพรเมื่อวานหรือเปล่า แพรพูดแล้วพูดอีกว่าล่ามเขาแปลตรงอยู่แล้วสิ่งที่แพรทำแพรไม่ได้มาแปลใส่ไข่แต่แพรมาพูดขยายความในสิ่งที่ล่ามกับคุณกามินพูดว่าคนเกาหลีเขานึกแบบนี้คนไทยนึกอีกแบบนึงวัฒนธรรมของคนไทยกับคนเกาหลีมันไม่เหมือนกันแพรมาขยายความให้เท่านั้นเองเพื่อป้องกันการเข้าใจผิด ระหว่างคุณกาลีกับคุณกามินกับชาลีเท่านั้นเองค่ะแพรไม่ได้มาแปลใส่ไข่ คุณพิยารัชตา คุณโซโจ underscore โอวันตินห้าหก คุณโซโจโอวันตินห้าสิบหกอีกแล้ว มันดีทั้งคู่ยังไงเหรอครับ ตอนนี้มีแต่คนยกย่องแพรแต่จียอนโดนถล่ม แล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรก แพรแปลเพิ่มสามรอบ จียอนโดนถล่มสามรอบ ผมเป็นแพรผมไม่แปลดีกว่า ถ้าทำแล้วล่ามโดนด่าแบบนี้ คุณได้มาดูไลฟ์ของแพรหรือเปล่าว่าแพรพูดแล้วพูดอีกว่าล่ามเขาทำหน้าที่ของเขาดีอยู่แล้ว ล่ามก็แปลตรง แพรก็แปลตรง ทุกคนแปลตรงกับที่คุณกามินพูด แต่เราแค่เลือกใช้คำศัพท์ที่ไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง แพรไม่เคยโกหก ไม่เคยแปลใส่ไข่ ไม่เคยแปลเอาใจแฟนคลับ ไม่เคยแปลเอากำไรแท่งไฟ ไม่เคยแปลเอาของขวัญ คุณจียอนคือคุณจียอน เราคือคนละคนกัน คนเกิดมาใช้สำเนียงการพูดไม่เหมือนกัน แล้วทำไมต้องมาบอกว่าแปลไม่เหมือนกัน แปลผิด เพราะอะไรคะ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ